รถสวยนะ
อืม ขาดหากินอ่ะ
หากินอะไร ส่งพิซซ่างั้นเหรอ
มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่ของ ก็น่าจะรู้นี่
สวัสดีครับพบกับผมนะครับผมคนขายฟอร์ด Channel นะครับวันนี้ขอตัวมารีวิวนะครับผม กระบะ Ranger Sport นะครับผมแปลงโฉมอย่างหล่อมากเลยนี่เข้ากับชุดผมมากเลยครับผมวันนี้แสงอุตสาขอมารีวิว สวยๆดุๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมอย่างแรกเลยครับผม signature ของเราเลยขาดไม่ได้ออกไปแทบทุกคันเลยครับต้องมีครับผมกระจังหน้าแบบ F O R D Signature ดำตัดแดงสีสวยๆแบบนี้เลยและต่อมานะครับเป็นฝากระโปรงแบบ นี่รูปม้าพร้อมกับความดุดันที่สวยหรูสีดำตัดแดงแบบนี้อีกแล้วครับท่าน นี่ขออนุญาตเปิดผมอีกนิดนึงแล้วมาถึงต่อกันชนหน้านะครับผมเป็นของ Outlander แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้สวยๆเลยครับผมนี่ตัวนี้นะครับแอบบอกนะครับมีการยกสูงขึ้นถึงสองนิ้วมาดูด้านข้างกันเลยครับผม แม็กเป็นของแวมไพร์นะครับผมยกขึ้นสูงสองนิ้วพร้อมกับปีกนกของออปชั่นสวยๆแบบนี้เลยครับผมจะพาดูด้านในเลย นี่และคุณลูกค้าเห็นไหมครับภายด้านข้างของตัวรถเป็นอะไรมีสติกเกอร์แปะไว้สวยงามที่ กรอกกรอกลายม้าสวยๆแบบนี้ดำตัดแดงมาต่อกันที่บันไดข้างนี่ บันไดข้างเด็กแบบนี้เลยสวยๆอย่างแจ่มอะ มาพร้อมกับโรตีใส่ไข่เฮ้ยไม่ใช่ roll bar ของ Outlander อีกเช่นเคยครับทั้งทั้งคันเลยตอนนี้น่าจะเป็น Outlander หมดเลย นี่ roll bar ใช้งานได้จริงพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับผมด้านบนตรงนี้ ต่อมานะครับผมมาดูกันอีกแล้วนะครับอีกแล้วและอีกแล้วและอีกแล้วนะครับผมฝากระโปรงด้านหลังพร้อมกับ signature ของเราเป็นแบบ F เป็นแบบ F O R D แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมกับนี่คำว่า Ranger เป็นเอกลักษณ์สีแดงตัดดำโอ้โหสวยเลย ต่อมามาดูตัวนี้ กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับผมรถนี้นะครับผมอเนกประสงค์มากๆพร้อมลุยพร้อมใช้งานและก็พร้อมแบบว่านี่บรรทุกนะครับผมมีที่ลากจูงมาให้ด้วยแล้วก็พร้อมกับตัวนี้ห่วงโซ่อุปทานไม่ใช่ จะบอกว่าให้ว่าคันนี้นะครับผมสติ๊กเกอร์รอบคันไปเลยสวยๆดูๆแบบนี้ สวยถูกใจไหมครับพี่ นี่คือเจ้าของรถเลยนะครับผมนี่ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อพวกเราได้ที่ช่องคนขายฟอร์ด Channel หรือโทรหา ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่รับ ให้ เตะหน้าเลยครับผม